หิวกันอีกแล้วล่ะสิ EP เนี้ยแม่พามาที่ร้านข้าวหมูแดงสีมรกตนะคะ บอกเลยว่าที่นี่ดือหลายเมนูนะคะ แม่ก็ใช้คำว่าดือเป็นนะ ไปค่ะ
ในวันที่หนึ่ง
อ้าว เป็ดตุ๋นมะนาวใส่ฟัก กับมะระต้มกระดูกหมูหมดแล้วเหรอคะ ว้าเสียดายจัง เอาไม่เป็นไร งั้นแม่สั่งเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วกันค่ะ นี่คือ signature ของทางร้านเขาเลยนะคะ นี่นะคะอีกหนึ่งทีเด็ดก็คือหมูแดงค่ะ เนี่ยเขาหมักด้วยสูตรพิเศษจนเข้าเนื้อ นุ่มแล้วก็หอมสุดๆ ย่างด้วยเตาถ่านนะคะ แม่จะพาไปกินสุกี้ที่ร้านตรอกโลงหมู ไปกันค่ะ แล้วจะมีเจ้าพ่อวิ่งมาทำอะไรฉันไหมเนี่ย อย่าทำอะไรฉันนะคะ ฉันแค่มากินสุกี้ค่ะ อุ้ยลืมไปเก้าอี้อยู่นี่ค่ะ ที่เห็นเนี่ยแม่สั่งมากินคนเดียวเลยนะคะ แต่สงสัยแล้วสิ ว่าทำไมแม่ถึงกินกับข้าวเปล่า ที่ร้านเนี้ยสุกี้ของเขารสชาติเข้มข้นค่ะ ก็เลยต้องทานกับข้าวเปล่า ที่เนี่ยเขามีทั้งสุกี้หมู สุกี้เนื้อนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนื้อก็ชิ้นโตๆนุ่มๆเหมือนกัน แล้วก็มีสุกี้ไก่ด้วยค่ะอ๋อแต่ไม่มีทะเลนะคะ ถ้าใครอยากกินทะเลต้องไปบางแสนค่ะ อันเนี้ยสุกี้หมูค่ะ เห็นไหมคะว่าเนื้อนุ่มๆชิ้นโตๆจิ้มกับน้ำจิ้ม สูตรเด็ดของทางร้านเลิศค่ะ
เลิศเลิศ
อุ๊ย เราแวะมาทานของหวานกันบ้างดีกว่าลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ แม่ขออนุญาตมาชิมนอกร้านนะคะ ข้างในคนเยอะ เราจะได้เห็นชัดๆค่ะ โห คนเยอะมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะลอดช่องสิงคโปร์เจ้าแรกของประเทศไทย มีความเป็น origi มาก เปิดมาแล้ว 80 กว่าปี นี่เป็น gen 3 แล้วนะ ย้ายมาจากแยกเจริญกรุง เดินมานิดเดียวถึงแยกหมอมีค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวตึงของย่านหมอมีเลยค่ะ เพราะนี่คือที่หนึ่งในใจแม่เลยค่ะ บอกเลย number one แม่จอยกรุบมากเลยค่ะ ลูกๆจอยกันไหมคะ ถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ และอยากให้แม่พาวาร์ปไปที่ไหนอีก เม้นต์มาบอกกันนะคะ แล้วเจอกันโอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปละ